สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ เสนอรายการ ธรรมะรับอรุณ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พระองค์นั้น ฟังธรรมคำพุทธ เสลสูตร มัชฌิมานิกาย พระผู้มีพระภาค เสด็จเที่ยวจาริกไป ในอังคุตระชนบท พร้อมด้วยหมู่ภิกษุ หมู่ใหญ่ ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป ถึงนิคมของชาวอังคุตระ ชื่อว่าอาปนะ มีชลินชื่อเกนิยะ ได้ทราบข่าวว่า พระสมณะ ผู้โคดม จากสกุลสากยะ เสด็จออกบรรพชา จาริกไปในอังคุตระชนบทแล้ว ก็กิตติศัพท์อันงามของพระผู้มีพระภาค ได้ขจรไปแล้วอย่างนี้ว่า แม้เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเป็นผู้ไกลจากกิเลส เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษ ที่สมควรฝึกได้ อย่างไม่มีใครยิ่งไปกว่า เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้ว เป็นผู้จำแนกแจกธรรมออกสั่งสอนสัตว์ ทรงทำโลกนี้พร้อมกับเทวโลกมารโลกพรหมโลก ให้แจ้งชัดด้วยพระปัญญาอันยิ่งเองแล้ว ทรงสอนหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ให้รู้แจ้งตาม ทรงแสดงธรรมอันงดงามในเบื้องต้น ท่ามกลางและที่สุด ทรงประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะ พร้อมทั้งพยัญชนะ ที่บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง ก็การได้เห็นพระอรหันต์ทั้งหลายเห็นป่านนี้ ย่อมเป็นความดีแล้ว ก็ในครั้งนั้นแล เกนิยชลิน จึงได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ทักทายปราศัยกันให้พอระลึกถึงกันแล้ว ก็จึงนั่งณที่ส่วนควรข้างหนึ่ง พระผู้มีพระภาคได้ทรงชี้แจงให้เกนิยชลิน เห็นแจ้งสมาทานมีความอาถรรพ์ร่าเริงด้วยธรรมิกถาแล้ว ในลำดับนั้น เกนิยชลินจึงได้นิมนต์พระผู้มีพระภาครับภัตตาหารในวันรุ่งขึ้น เมื่อเกนิยชลินกราบทูลอย่างนี้แล้ว พระผู้มีพระภาคได้ตรัสว่า เกนิยะ ภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ มีภิกษุประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป และท่านก็เลื่อมใสในพราหมณ์ทั้งหลาย แม้ครั้งที่สองเกนิยชลินก็ได้กราบทูลนิมนต์ พระผู้มีพระภาค และภิกษุ มีประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป พระผู้มีพระภาคก็ได้ตรัสกับเกนิยชลิน เป็นครั้งที่สองอย่างเดียวกันกับครั้งแรก เกนิยชลินนั้นก็ได้ กราบทูลกับพระผู้มีพระภาค เป็นครั้งที่สาม ก็อย่างเดียวกันกับครั้งแรก ในที่นั้นพระผู้มีพระภาค ก็ทรงรับการนิมนต์ของเกนิยชลินนั้นด้วยการนิ่ง เมื่อเกนิยชลินทรงทราบ ว่าพระผู้มีพระภาครับอาราธนาแล้ว จึงลุกขึ้นจากอาสนะ เข้าไปยังอาสมของตน เรียกมิตรอมาตย์และญาติสายโลหิตทั้งหลาย มาบอกถึงการมาฉันภัตตาหารในวันรุ่งขึ้นของพระผู้มีพระภาคพร้อมด้วยกับภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย และให้เหล่าญาติ เพื่อน และมิตรทั้งหลายเหล่านั้น ขวนขวายด้วยกำลังของตนเพื่อให้กิจการงานนั้นสำเร็จไปได้ เหล่ามิตรอมาตย์และญาติทั้งหลายเหล่านั้น รับคำของเกนิยชลินแล้ว บางพวกก็ขุดเตาบ้าง บางพวกผ่าฟืนบ้าง บางพวกล้างภาชนะ บางพวกตั้งหม้อน้ำปูลาดอาสนะ ส่วนเกนิยชลินนั้น จัดแจงโรงอาหารด้วยตนเองทีเดียว ก็สมัยนั้น พราหมณ์ชื่อว่าเสละ อาศัยอยู่ในอาปนนิคมนั้น เป็นผู้รู้จบไตรเพท พร้อมทั้งคัมภีร์ต่างๆในทางคำสอนของพราหมณ์ เป็นผู้เข้าใจตัวบท เข้าใจไวยากรณ์ ชำนาญในคัมภีร์ต่างๆสอนมนต์ให้มานพสามร้อยคน ก็ในสมัยนั้นเกณิยชลินก็เลื่อมใสในเสลพราหมณ์นั้น เสลพราหมณ์ผู้แวดล้อมด้วยมานพสามร้อยคน ก็เที่ยวไปมาเป็นการพักผ่อน ได้เข้าไปทางอาสมของเกณิยชลิน ได้เห็นชนทั้งหลาย กำลังช่วยเกณิยชลิน ทำงานอยู่บ้าง บางพวกกุดตา บางพวกผ่าฟืน ล้างภาชนะ ตั้งหม้อไว้ บางพวกปูอาสนะ ส่วนเกณิยชลินนั้น ก็ลงมืออยู่ที่โรงอาหารด้วยตนเอง ครั้นเห็นแล้วก็จึงถามเกณิยะว่าจะมีงานมงคล หรืองานบูชายันหรือได้ทูลเชิญพระเจ้าพิมพิสารเสด็จมาอย่างนั้นหรือ ในที่นั้นเกณิยชลินก็ตอบว่า ข้าแต่ท่านเสละ ข้าพเจ้าไม่ได้มีงานมงคล หรืองาน บูชา หรือแม้แต่พระเจ้าปเสนทิโกศลจะได้เสด็จมาในวันรุ่งขึ้นก็หาไม่ แต่ข้าพเจ้าจะบูชามหายันคือมีพระสมณะโคดมผู้ศากยบุตร เสด็จออกบวชมาในอนังคุตระชนบทนี้ พร้อมด้วยหมู่สงฆ์ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป ข้าพเจ้าได้ทูลนิมนต์เพื่อเสวยภัตตาหารในวันพรุ่งนี้พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ ในที่นั้นเสลพราหมณ์ได้ทราบข่าวนั้นแล้ว จึงได้กล่าวกับเกณิยชลินอย่างนี้ว่า ท่านเกณิยะ ท่านกล่าวว่าพุทโธอย่างนั้นหรือ ถูกแล้วท่านเสละ ข้าพเจ้ากล่าวว่าพุทโธ เกณิยะ ท่านกล่าวว่าพุทโธอย่างนั้นหรือ ถูกแล้วท่านเสละ ข้าพเจ้ากล่าวว่าพุทโธ ในครั้งนั้นแหละ เสลพราหมณ์ได้มีความคิดว่า แม้แต่เสียงว่าพุทโธนี่แลก็ยากที่สัตว์ จะพึงได้ในโลก ก็มหาปุริสลักษณะ สามสิบสองประการ อันมาแล้วในมนต์ที่เราได้เคยได้ยิน ที่พระมหาบุรุษ ผู้ประกอบแล้ว ย่อมมีคติเป็นสองเท่านั้นไม่เป็นอย่างอื่น คือถ้าอยู่ครองเรือน จะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิผู้ทรงธรรมเป็นธรรมราชา เป็นใหญ่ในแว่นแคว้นจรดผืนมหาสมุทรทั้งสี่ ทรงชนะแล้ว ครอบครองอาณาจักรอันมั่งคั่ง สมบูรณ์ด้วยแก้วทั้งเจ็ดชนิด คือจักรแก้วช้างแก้วม้าแก้วแก้วมณี นางแก้ว กระบดีแก้ว และปรินายกแก้วเป็นที่เจ็ด พระเจ้าจักรพรรดินั้นจะมีพระราชโอรสมากกว่าพัน ล้วนเป็นผู้แก้วกล้า มีรูปทรงสมเป็นกษัตริย์ สามารถย่ำยีเสนาของข้าศึกได้ ทรงชนะโดยธรรม โดยไม่ต้องใช้อาชญาหรือศัตรา และทรงครองแผ่นดิน มีมหาสมุทรเป็นขอบเขต หรือถ้าออกบวชเป็นบรรพชิต จะได้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นผู้เปิดกิเลสที่ปิดแล้วในโลก ท่านเกณิยะ ก็พระโคดม อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น เดี๋ยวนี้ประทับอยู่ที่ไหน เมื่อเสลพราหมณ์ถามอย่างนี้แล้ว เกณิยชลินจึงยกแขนขวาขึ้นชี้บอกเสลพราหมณ์ว่า ท่านเสละ พระสมณโคดมพระองค์นั้นเดี๋ยวนี้ประทับอยู่ราวป่าอันเขียวนั้น ลำดับนั้นแหละ เสลพราหมณ์พร้อมด้วยมานพสามร้อยคน ได้เดินเข้าไปทางที่พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ แล้วได้บอกมานพเหล่านั้นว่า พวกท่านทั้งหลายจงเงียบ จงเว้นระยะให้ห่างกัน ย่างเท้าหนึ่งเดินมา ท่านทั้งหลาย จงเป็นเหมือนราชสีห์ตัวเดียวเที่ยวไปทุกเมื่อ และเมื่อเรากำลังเจรจากับท่านพระสมณโคดม ท่านทั้งหลายจงอย่าพูดสอดขึ้นในระหว่าง ขอจงรอให้จบถ้อยคำของเราก่อน ในลำดับนั้น เสรพราหมณ์จึงได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ได้สนทนาปราศัย พอให้ระลึกถึงกันได้แล้ว จึงนั่งลงณที่ส่วนควรข้างหนึ่ง ครั้นแล้ว จึงได้พิจารณาดู มหาปุริสลักษณะ สามสิบสองประการ ในพระผู้มีพระภาค ได้เห็นมหาปุริสะสามสิบสองประการ ในพระวรกายของพระผู้มีพระภาคเจ้าโดยมาก เว้นอยู่สองประการ คือคุยหาฐานอันซ่อนอยู่ในฝัก และมีลิ้นใหญ่และยาวเพียงพอ ยังคงเคลือบแคลงสงสัย ไม่น้อมใจเชื่อ ไม่เลื่อมใส ในมหาปุริสลักษณะสองประการนั้น ก็ในครั้งนั้นแล พระผู้มีพระภาค ได้มีดำริว่า เสลพราหมณ์นี้เห็นมหาปุริสลักษณะ สามสิบสองประการของเรา เว้นอยู่สองอย่าง คือมีคุยหาฐาน คืออวัยวะในที่ลับ ซ่อนอยู่ในฝัก และความที่มีลิ้นใหญ่และยาวเพียงพอ จึงคงเคลือบแคลงสงสัย ไม่น้อมใจเชื่อ ไม่เลื่อมใส ในลักษณะสองประการนั้น ในลำดับนั้น พระผู้มีพระภาค ได้ทรงบรรดาอิทธาภิสังขาร ให้เสลพราหมณ์ ได้เห็นคุยหาฐานอันซ่อนอยู่ในฝัก และทรงแลบลิ้นสอดเข้าในหูช่องหนึ่งให้โผล่ไปอีกช่องหนึ่งสลับไปสลับมา ทรงแผ่ลิ้นปิดทั่วจนถึงหน้าผาก ครั้งนั้น เสลพราหมณ์ได้มีความดำริว่า พระสมณโคดมประกอบด้วยมหาปุริสลักษณะ สามสิบสองประการจริงไม่บกพร่อง แต่เรายังไม่ทราบชัดซึ่งพระองค์ว่าเป็นพระพุทธเจ้าหรือไม่ และเราก็ได้สดับเรื่องนี้มาแต่สำนักของพราหมณ์ทั้งหลาย ซึ่งเป็นผู้แก่เป็นผู้เฒ่าเป็นอาจารย์เป็นปรมาจารย์ว่า ท่านที่เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย ย่อมแสดงพระองค์ให้ปรากฏ ในเมื่อผู้ใดผู้หนึ่งกล่าวพระคุณของพระองค์ อย่ากระนั้นเลย เราพึงกล่าวชมพระสมณโคดมต่อหน้าด้วยคาถาอันสมควรเถิด ในลำดับนั้น เสลพราหมณ์จึงได้ชมเชยพระผู้มีพระภาค ด้วยคาถาอันนี้ว่า พระผู้มีพระภาคทรงมีพระกายบริบูรณ์มีรัศมีรุ่งเรืองงาม มีพระชาติดี ผู้ได้แม้นานก็ไม่รู้อิ่ม มีพระชวีวันดังทองคำ มีพระฐานะขาวสะอาด มีวิริยภาพ มหาปุริสลักษณะ อันเป็นเครื่องแตกต่างจากสามัญชน มีอยู่ในพระกายของพระองค์ ผู้มีชาติอันดีครบถ้วน พระองค์มีพระเนตรผ่องใส มีพระพักตร์งาม มีพระกายตรงดั่งพรหม มีสง่าในท่ามกลางหมู่สมณะ เหมือนพระอาทิตย์ไพโรจน์ฉะนั้น พระองค์เป็นภิกษุงามน่าชม มีผิวหนังดังลูบไล้ด้วยทองคำ พระองค์มีพระคุณสมบัติอันสูงอย่างนี้ จะต้องการอะไรด้วยความเป็นสมณะ พระองค์ควรจะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิผู้ประเสริฐ เป็นใหญ่ในแผ่นดิน มีมหาสมุทรทั้งสี่เป็นขอบเขต ผู้ทรงชนะวิเศษ เป็นใหญ่ในชมพูทวีป กษัตริย์ทั้งหลายผู้เป็นพระราชามหาศาล จงเป็นผู้ติดตามพระองค์ ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ขอพระองค์ครองราชสมบัติ อันเป็นราชาธิราชของจอมมนุษย์เถิด ในที่นั้น พระผู้มีพระภาคได้ตรัสคำที่เป็นคาถาว่า เสละ เราเป็นพระราชา เป็นพระราชาโดยธรรม ไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่า เราประกาศธรรมจักร อันเป็นจักรที่ใครๆประกาศไม่ได้ ข้าแต่ท่านพระโคดม พระองค์ทรงปฏิญญาว่าเป็นสัมมาสัมพุทธะ และตรัสว่าเป็นธรรมราชา ไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่า ทรงประกาศธรรมจักรดังนี้ ก็ใครหนอเป็นเสนาบดีของพระองค์ เป็นสาวกผู้อำนวยการของคำสอน ใครหนอประกาศธรรมจักรตามที่พระองค์ประกาศแล้วนี้ได้ เสละ ธรรมจักร อันไม่มีจักอื่นยิ่งไปกว่า เป็นจักรที่เราประกาศแล้ว สารีบุตรผู้เกิดตามตถาคต ย่อมประกาศตามได้ ดูก่อนพราหมณ์ สิ่งที่เราควรรู้ยิ่ง เรารู้ยิ่งแล้ว สิ่งที่ควรเจริญ เราเจริญแล้ว สิ่งที่ควรละ เราละได้แล้ว เพราะฉะนั้น เราจึงเป็นพระพุทธเจ้า พระเหมย ท่านจงกำจัดความเคลือบแคลงในเรา จงน้อมใจเชื่อเถิด การได้เห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายเนืองๆเป็นการเกิดขึ้นได้ยาก ความปรากฏแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายเนืองๆเป็นการหาได้ยากในโลก ดูก่อนพราหมณ์ เราเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นผู้เชือดลูกศร ไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่า เป็นผู้ประเสริฐ ไม่มีใครเปรียบ ย่ำยีเสียซึ่งมารและเสนามาร ทำข้าศึกทั้งปวง ให้อยู่ในอำนาจ ไม่มีภัยแต่ที่ไหนๆ บันเทิงใจอยู่ ในที่นั้นเสลพราหมณ์ได้กล่าวกับมานพทั้งสามร้อยคนอย่างนี้ว่า ท่านผู้เจริญทั้งหลาย ขอท่านทั้งหลายจงใคร่ครวญธรรมนี้ ตามที่พระผู้มีพระภาค ผู้มีจักษุตรัสอยู่ พระผู้มีพระภาคเป็นผู้เชือดลูกศร เป็นผู้ชนะ ดังราชสีห์บรรลือสีหนาทอยู่ในป่าฉะนั้น ใครเล่าแม้เกิดในสกุลต่ำ ได้เห็นพระผู้มีพระภาคผู้ประเสริฐ ไม่มีใครเปรียบ ทรงย่ำยีซึ่งมารและเสนามาร จะไม่พึงเลื่อมใส ผู้ใดปรารถนาเชิญผู้นั้นตามเรา ส่วนผู้ใดไม่ปรารถนา เชิญผู้นั้นอยู่เถิด เราจะบวชในสำนักของพระผู้มีพระภาค ผู้มีพระปัญญาอันประเสริฐนี้ เหล่ามนุษย์นั้นได้กล่าวกับเสลพราหมณ์อย่างนี้ว่า ข้าแต่ท่านพราหมณ์ ถ้าท่านชอบใจในคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างนี้ แม้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ก็จะบวชในสำนักของพระผู้มีพระภาค ผู้มีปัญญาอันประเสริฐดังนี้ และพราหมณ์สามร้อยคนนั้น ก็พากันประคองอัญชลี ทูลขอบรรพชากับพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย จะประพฤติพรหมจรรย์ในสำนักของพระองค์ ในที่นั้น เสลพราหมณ์พร้อมด้วยเหล่ามานพทั้งสามร้อยคนนั้น ได้บรรพชาอุปสมบท ในสำนักของพระผู้มีพระภาคแล้ว ก็ในครั้งนั้น เกณิยชลินได้สั่งให้จัดแจงอาหารและโภชนะอย่างประณีตในอาสมของตนตลอดราตรีนั้นแล้ว ใช้ให้คนไปกราบทูล และเมื่อถึงเวลาอาหาร จึงได้ใช้ให้คนไปกราบทูลว่า ภัตตาหารสำเร็จแล้ว ครั้งนั้นเป็นเวลาเช้า พระผู้มีพระภาคทรงครองสบงถือบาตรและจีวร เสด็จเข้าไปยังอาสมของเกณิยชลิน แล้วประทับนั่งณที่อาสนะ ที่เขาจัดถวายไว้แล้วพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ ในลำดับนั้นเกณิยชลินได้ประเคนพระผู้มีพระภาคกับพร้อมทั้งภิกษุสงฆ์ ให้อิ่มหนำเพียงพอ ด้วยอาหารและโภชนะอันประณีตด้วยมือของตน เมื่อพระผู้มีพระภาคเสวยเสร็จแล้ว ละพระหัตถ์จากบาตร เกณิยชลินจึงถืออาสนะต่ำแห่งหนึ่ง นั่งอยู่ในที่นั้น เมื่อเกณิยชลินนั่งลงเรียบร้อยแล้ว พระผู้มีพระภาคได้ทรงอนุโมทนา ด้วยคำที่ผูกเป็นคาถาดังนี้ว่า ยันทั้งหลาย มีการบูชาไฟเป็นประมุข คัมภีร์สาริติศาสตร์ เป็นประมุขแห่งคัมภีร์ฉัน พระราชาเป็นประมุขของมนุษย์ทั้งหลาย สาครเป็นประมุข ของแม่น้ำทั้งหลาย ดวงจันทร์เป็นประมุขของดวงดาวทั้งหลาย ดวงอาทิตย์เป็นประมุขของความร้อน พระสงฆ์เป็นประมุขของผู้หวังบุญบูชาอยู่ และเมื่อพระผู้มีพระภาค ทรงอนุโมทนาด้วยคาถาเหล่านี้เสร็จแล้ว จึงเสด็จลุกจากอาสนะหลีกไป ก็ครั้งนั้น ภิกษุเสละ พร้อมด้วยเราบริษัทสามร้อยคนนั้น หลีกออกจากหมู่เป็นผู้ไม่ประมาท มีความเพียร มีใจเด็ดเดี่ยวอยู่อย่างนี้ ไม่นานนัก ก็ได้ทำที่สุดแห่งพรหมจรรย์อันยอดเยี่ยม ที่กุลบุตรทั้งหลาย ผู้ออกบวชจากเรือนเป็นผู้ไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนต้องการอยู่ ด้วยปัญญาอันยิ่งเอง ได้รู้ชัดแล้วว่าการเกิดของเราสิ้นแล้ว พรหมจรรย์ได้อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้ว กิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีอีก ก็ท่านพระเสละ พร้อมเหล่าบริษัทนั้น ได้เป็นพระอรหันต์องค์หนึ่ง ในบรรดาพระอรหันต์ทั้งหลาย ครั้นนั้นท่านเสละ พร้อมทั้งบริษัท ก็ได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค ห่มผ้าเฉียงบ่าข้างหนึ่ง ประคองอัญชลี ได้กราบทูลด้วยคำที่ผูกเป็นคาถาดังนี้ว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคผู้มีจักษุ นับแต่วันที่ข้าพระองค์ทั้งหลาย ได้ถึงพระองค์เป็นสรณะเข้าวันที่แปดนี้แล้ว ข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นผู้อันพระผู้มีพระภาค ทรงฝึกดีแล้ว ในคำสอนของพระองค์ โดยเจ็ดราตรี พระองค์เป็นพระพุทธเจ้า เป็นพระศาสดา เป็นมุนีผู้ครอบงำมาร ทรงเป็นผู้ฉลาดในอนุสัย ทรงข้ามได้เองแล้ว ทรงยังหมู่สัตว์นี้ให้ข้ามได้ด้วย พระองค์ทรงก้าวล่วงอุปธิทั้งหลายแล้ว ทรงทำลายอาสวะทั้งหลาย ไม่ทรงยึดมั่นเลย ทรงละภัยและความขลาดได้แล้ว ดุจดังราชสีห์ ภิกษุสามร้อยรูปนี้ ยืนประคองอัญชลีอยู่ ข้าแต่พระองค์ผู้มีความเพียร ขอได้ทรงโปรดเหยียด พระบาทออกเถิด ขอเชิญนาคทั้งหลายถวายบังคมพระศาสดาเถิด เสลสูตรจบ ภิกษุทั้งหลาย มหาบุรุษ ผู้ประกอบด้วย มหาปุริสลักษณะ สามสิบสองประการ ย่อมมีคติเป็นสอง หาเป็นอย่างอื่นไม่ คือถ้าเป็นฆราวาส ย่อมเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ผู้ประกอบด้วยธรรม เป็นพระราชาโดยธรรม มีแว่นแคว้นจรดมหาสมุทรทั้งสี่เป็นที่สุด มีชนบทอันบริบูรณ์ ประกอบด้วยแก้วเจ็ดประการ แก้วเจ็ดประการย่อมเกิดแก่มหาบุรุษ นั่นคือจักรแก้ว ช้างแก้ว ม้าแก้ว แก้วมณี นางแก้ว กระบดีแก้ว และปรินายกแก้วเป็นที่เจ็ด มีบุตรผู้กล้าหาญ มีแววแห่งคนกล้า อันใครๆจะย่ำยีมิได้ ตามเสด็จกว่าหนึ่งพัน มหาบุรุษนั้น ชนะแล้ว ครอบครองแผ่นดิน มีผืนมหาสมุทรเป็นที่สุดโดยรอบ ไม่มีหลักตอเสี้ยนหนาม เป็นผู้มั่งคั่งเบิกบาน เกษมร่มเย็น ปราศจากเสนียดคือโจร ทรงครอบครองโดยธรรมอันสม่ำเสมอ ไม่ใช่โดยใช้อาชญาหรือศาสตรา หรือถ้าออกบวชจากเรือน เป็นผู้ไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนแล้ว ย่อมเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า มีกิเลสเครื่องปกปิด อันเปิดแล้วในโลก ก็มหาปุริสลักษณะ สามสิบสองประการเหล่านั้นเป็นอย่างไรเล่า คือมหาบุรุษ มีพื้นเท้าสม่ำเสมอ สอง มหาบุรุษที่ฝ่าเท้ามีจักเกิดแล้ว มีซี่ตั้งพัน พร้อมด้วยกงและดุม สาม มหาบุรุษ มีส้นเท้ายาว สี่ มหาบุรุษ มีข้อนิ้วยาว ห้า มหาบุรุษ มีฝ่ามือฝ่าเท้าอ่อนละมุน หก มหาบุรุษมีลายฝ่ามือฝ่าเท้า ดุจตาข่าย เจ็ด มหาบุรุษมีข้อเท้าอยู่สูง แปด มหาบุรุษมีแข้งดุจแข้งเนื้อสาย เก้า มหาบุรุษ ยืนไม่ย่อตัวลงแต่เข่าได้ด้วยมือทั้งสอง สิบ มหาบุรุษมีองคชาตซ่อนอยู่ในฝัก สิบเอ็ด มหาบุรุษมีกายดุจทอง คือมีผิวหนังดุจทอง สิบสอง มหาบุรุษ มีผิวหนังละเอียด ละอองจับไม่ได้ สิบสาม มหาบุรุษมีขนขุมละเส้น เส้นหนึ่งหนึ่ง อยู่ขุมหนึ่งหนึ่ง สิบสี่ มหาบุรุษมีปลายขนช้อนขึ้น สีดุจดอกอัญชัน ขึ้นเวียนขวา สิบห้า มหาบุรุษมีกายตรงดุจกายพรหม สิบหก มหาบุรุษมีเนื้อนูนหนา ในที่เจ็ดแห่ง คือที่หลังมือ หลังเท้า บ่า และคอ สิบเจ็ด มหาบุรุษมีกายข้างหน้า ดุจราชสีห์ สิบแปด มหาบุรุษมีหลังเต็ม ไม่มีร่องหลัง สิบเก้า มหาบุรุษมีสวดทรงดุจต้นไทร กายกับวาเท่ากัน ยี่สิบ มหาบุรุษมีคอกลมเกลี้ยง ยี่สิบเอ็ด มหาบุรุษมีประสาทรับรสอันเลิศ ยี่สิบสอง มหาบุรุษมีคางดุจคางราชสีห์ ยี่สิบสาม มหาบุรุษมีฟันสี่สิบซี่ บริบูรณ์ ยี่สิบสี่ มหาบุรุษมีฟันเรียบเสมอ ยี่สิบห้า มหาบุรุษมีฟันสนิทชิดกัน ยี่สิบหก มหาบุรุษมีเขี้ยวสีขาวงาม ยี่สิบเจ็ด มหาบุรุษมีลิ้นใหญ่และยาวเพียงพอ ยี่สิบแปด มหาบุรุษ มีเสียงดุจเสียงพรหม พูดเหมือนนกกระวิก ยี่สิบเก้า มหาบุรุษ มีตาสีเขียวสนิท คือสีนิล สามสิบ มหาบุรุษ มีตาดุจตาบัว สามสิบเอ็ด มหาบุรุษมีอุณาโลมหว่างคิ้วขาวอ่อนเหมือนสำลี และสามสิบสอง มหาบุรุษมีศีรษะ รับกับกรอบหน้า นี่แหละ คือมหาปุริสลักษณะ สามสิบสองประการ ของมหาบุรุษ ฟังธรรมคำพุทธะ
ติดตามรับฟังรายการธรรมะรับอรุณ ได้เป็นประจำทุกวัน ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาที ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์